สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกๆท่านนะครับ พบกันประจำเช่นเคยนะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะฮะ ก็เช้านี้วันที่ 26 นะครับ กับบรรยากาศฝนตกครับเมื่อคืน <coughs> ตกทั้งคืนเลยครับเช้ามาก็ตอนนี้หยุดแล้วนะครับ ช่วงเช้ายังรินๆอยู่ตอนนี้หยุดไปละครับ ก็ประมาณ 7 โมงครับตอนนี้ เดี๋ยวมาดูฮานอยวันนี้หน่อยนะครับอันนี้ก็มีรัฐบาลไทยก็ทำไว้ให้นะครับเดี๋ยวจะลงให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ สำหรับฮานอยวันนี้นะครับ เดี๋ยวขอดูตัวเลขก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เลข1นะ3 4 7 9 1 1ติด3 9 1อ๋อทานโทษนะครับ โอเคตรงนี้แหละถูกละ เป็น139นะครับ3 9 1 1 3 9ครับมาครบเลย4 7นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวไล่ตรงนี้เลยเลข5มี1เลข2 1 2เลข0 1 2 3 4เลข9นะครับ1 2 3นะครับ เลข2ไปแล้วนะฮะเลข7นะครับ1 2 3เลข4นะครับ1 2ตัวเลข8 1ไม่มี นั้นก็ติดที่เลข9 1ตัวมี7มี0นะครับ9 0 7ใช้ตัวนี้เลยครับนี่ครับเด่นเป็นเลข9นะครับ0 7นะ0 9แล้วก็7 0 9 0 7แล้วก็9 7นะครับ เด่นเป็นเลข9นะครับวันนี้ โอ้ยปากกาผม เลข9นะฮะ ใช้เป็นวิ่งรูดนะครับสายวิ่งรูดนะครับเลข9นะครับวันนี้ ก็ต้องหามาใหม่แล้วปากกาไม่ออก เช้ายังออกดีๆเลยครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนึงคือเด่นเลขเด่นเลขเป็นเลข9นะครับวันนี้ สำหรับฮานอยนะครับ วันนี้ก็วันพุธนะครับมีรัฐบาลลาวด้วยนะครับ ที่ผ่านมาก็ มี0มี9นะ ลาวนะครับ อาจจะมา ทั้งจุดนี้ก็ได้นะครับ1390นะครับ ส่วนวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แนวทาง ฮานอยนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแนวทางขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมกับฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอทุกท่านโชคดีนะฮะ พบกันใหม่อีกทีวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ